หลักสูตรต่อต้านก่อการร้ายของนเรศวรเนี่ยที่สุดในหลักสูตรของตลแล้ว
อืม 18 สัปดาห์
18 สัปดาห์ในวัย 35มาในวัย35เอาไหวไหมแต่ด้วยความที่เราเป็นคนชอบออกกำลังกายด้วยก็ยัง
บ้าไปแล้ว อืม อืม อืมต้องไว้ลายซิลหน่อย
ไว้ลายซิลหน่อยครับก็ test ตามระบบเหมือนลูกน้องเลยนะจัดรายชื่อมานะครับก็ผ่านเกณฑ์ด้วยสกอร์ที่โอเคแล้วก็ชนะน้องๆอยู่หลายคน
อืม นี่ ต่อต้านก่อร้ายรุ่นที่18
ครับ
เป็นรหัส01หัวหน้านักเรียน
01นักเรียน
สุดยอด <laughs> เป็นไงครับกับการที่ เราเป็นคนที่ใช้คำว่ามีประสบการณ์มากๆแล้วอะทำงานมายาวนานหลายใช้คำว่าเลขหลัก10
ครับครับ
ปี
ครับ
ผ่านงานมามหาศาล
ครับ
ผ่านการปะทะจริงมา แล้วก็จบหลักสูตรใหญ่ ระดับประเทศเลยหลักสูตรที่เรียกว่า
ครับ
เลื่องชื่อที่สุดของกองทัพเรือเลย
ครับ
เป็น Navy SEAL มาแล้ว
ครับ
โหแล้วจะต้องมาเรียนหลักสูตรต่อต้านการก่อการร้ายคิดยังไงครับกับวัย35ประสบการณ์เต็มถังแล้วก็ดีกรีหลักสูตร ระดับเหล่าทัพที่ติดอกอยู่
ครับ
จะต้องมานับหนึ่งใหม่เป็นนักเรียนต่อต้านเนี่ย
คือก็อยากจะบอกคือแนวคิดเราเนี่ยเราไม่เคยคิดว่าตัวเราเองเป็นน้ำเต็มแก้วนะว่าเราจบหลักสูตรที่คิดว่าหินที่สุดในประเทศ หรือเปล่านะครับตอนนั้นเราก็มีหน้าที่คือมันเป็นสิ่งที่ต้องมีมันเป็นสเปคที่ต้องมีอยู่แล้วแล้วการที่จะคุยกับนปภของตล ได้ทั้งหมดเนี่ย เราก็ต้องฝึกหลักสูตรที่ใช้ภาษาเดียวกัน
อือหือ
นั่นคือ ใบเบิกทางที่เอ้ยนี่แหละ
ของมันต้องมี
ของมันต้องมี
<laughs> เออมองเป็นโอกาสในการเรียนรู้
ใช่ครับ
แล้ว จากความเป็นพี่หมีเอาในมุมมองพี่หมีเอาแบบว่าไม่ต้องเกรงใจว่าผมก็เป็นหนึ่งในบุคลากรของหลักสูตรนะ
ครับครับครับ
กับการที่พี่หมีมีประสบการณ์มหาศาล
ครับ
กับการที่พี่หมีมีหลักสูตรมาแล้ว
ครับ
ได้ประโยชน์ไหมกับการมาเรียน18สัปดาห์ในหลักสูตรต่อต้านก่อการร้ายอีกรอบ
คือผมอยากจะบอกว่าสมัยที่ฝึกมนุษย์กบนะครับหรือว่าซิลเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นยุทธวิธีอีกรูปแบบหนึ่ง พอผมกลับมา ผมคิดว่าผมโชคดีนะฮะ ผมกลับในวัย35ซึ่งโลกแล้วก็ยุทธวิธีเนี่ยมันปรับเปลี่ยนมันไปไกลแล้ว
อืม
อะไรที่มันเคยใช้เนี่ยมัน
มันมีอัปเดตมีอัปเดตอื
ก็ใช้ได้แต่มันมีอัปเดตแล้วมันมีข้อที่มันเล็กๆน้อยๆ
ม
ครับเกี่ยวกับยุทธวิธีมันเพิ่มเติมขึ้นมา
ครับ
มันดีครับที่ทำให้อ้าวมันเปลี่ยนปรับเปลี่ยนมุมมองมันปรับเปลี่ยนแนวคิดเอ้ยมันเป็นแบบนี้ก็ได้นี่นะมันเป็นแบบนี้ก็ได้นะจากความคิดที่เป็น
อืม
fix mindset ที่แบบเฮ้ยมันต้องเป็นรูปแบบเดิมๆ
อืม
แต่มันพัฒนา
ว้าว